สอบบรรจุครูอันดับที่1ได้เพราะเชื่อตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องกิฟค่ะ ซึ่งเขาติวกรณีพิเศษกับครูแอมมี่มา กิฟเนี่ยตอนทำงานเป็นครูอัตราจ้างอยู่ ก็จะมีรุ่นพี่เขาก็มาบอกกับกิฟบอกว่าแก สอบกรณีพิเศษอ่ะมันสอบยากนะ โอกาสอ่ะที่จะสอบได้เนี่ยแทบไม่มีคือแทบเป็นศูนย์เลย แต่กิ๊ฟก็บอกว่าพี่แต่หนูตั้งใจว่ารอบนี้หนูจะให้ได้อันดับที่1พี่ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แค่แกจะสอบให้ได้ยังเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ต้องไปพูดถึงที่1มันมีการล็อกคนไว้อยู่แล้ว เขาอะเลือกคนไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เขตแล้ว เพราะฉะนั้นอันดับที่1อะไม่ใช่ของแกแน่นอน เลิกฝันไปเลย แต่ประเด็นคือกิฟแบบเป็นคนที่มี mindset บวกมากๆ กิฟบอกว่า กิฟคิดว่า นั่นเป็นเพียงความคิดเห็นของเขา เราอะอย่าเอา คำพูดของใครอะมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต เราพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งที่เราเลือกจะเชื่อว่าเราอะ จะบรรจุให้ได้อันดับที่1อะมันเป็นเรื่องที่ดี แล้วตอนเนี้ยเราติวกับครูแอมมี่ ซึ่งก็สอบบรรจุครูผู้ช่วยได้อันดับที่1ถึง2รอบ ในเมื่อเราอ่ะอยู่ในกลุ่มที่เขามีหลักฐานของความสำเร็จอยู่อ่ะ แล้วทำไมอ่ะเราไม่เลือกที่จะอ่านหนังสือ สุดท้ายกิฟก็เลยตัดสินใจอ่านหนังสือ คือฟังไฟล์เสียงแอมมี่ แล้วก็อ่าน mind map แล้วก็ตั้งใจลุตะลุยทำทั้งวันนะคะ สุดท้ายพอประกาศผลสอบออกมา น้องกิฟก็สอบบรรจุได้อันดับที่1จริงๆกิฟมาเล่าให้แอมมี่ฟังเลยเขาบอกว่าเนี่ยต้องขอบคุณตัวเองนะ ที่เชื่อในเสียงของตัวเอง คือถ้าเกิดวันนั้นน่ะกิฟไปเชื่อรุ่นพี่ ที่เขาพูดกับว่ากิฟทำไม่ได้หรอกป่านเนี้ยกิฟก็คงเสียใจแล้วก็คงสงสัยในศักยภาพตัวเองอ่ะจนถึงทุกวันนี้อ่ะเพราะจริงๆแล้วอ่ะศักยภาพน้องเขามันสามารถสอบได้เป็นที่1ได้ แล้วคุณล่ะคะ วันเนี้ยจะเลือกเชื่อเสียงภายในของตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบชีวิต แล้วก็ลงมือทำอ่านหนังสือ หรือเราเลือกที่จะไปเชื่อเสียงของคนอื่น สำหรับใครฟังคลิปมาถึงตรงนี้นะคะ บอกว่าเลือกเชื่อตัวเองพิมพ์ว่าเชื่อตัวเองค่ะ อย่าลืมนะกดหัวใจกดติดตาม ครบ1เดือนได้เทคนิคในการสอบแอนสองคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ